สวัสดีครับ
ค่ะ
อีสานบ่เจ้า
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
<laughs> ผู้เฒ่าหนึ่งกะ ผู้สาวหนึ่งนะพี่น้องนะโอ้ยไปใส่กับบ่ได้ยากหลายคิดฮอดลูกก็คิดฮอดคิดฮอดแม่ก็คิดฮอดกระดิกบ่ได้เลยโอ้เสียงชีวิต <laughs> เป็นได้ล่ะคิดฮอดลูกบ่ล่ะ
คิดถึงมากค่ะ
<laughs> จากเดือนแล้วเขาบ่ได้พ่อลูกเนี่ย
นานมากเลยค่ะ น่าจะเป็นสองเดือนได้แล้วค่ะ สองเดือนกว่าๆด้วยซ้ำค่ะ นานค่ะ
สองเดือนบ่ได้พ่อหน้าลูกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดไปเซ็งชีวิต
<laughs>
ก็สิเห็นแต่ในหน้าในโทรศัพท์มันก็
ค่ะ
จังว่าล่ะพี่น้อง ในความสุขในความสดชื่นจังซี่บ่ว่าบ่แม่นนี้ความทุกข์นะมี <laughs> คิดฮอดลูกคิดฮอดแม่นะ
ก็ผลกระทบรอบด้านค่ะ ไม่ว่าแต่ครอบครัวอีสานบ่เจ้าเลยค่ะ ก็เป็นกันทั่วๆเลยนะคะ มาสถานการณ์ตอนนี้ก็ทำให้ห่างอกพ่อแม่ห่างอกลูกค่ะ ต้องแยกกันอยู่เนาะ หลายปัจจัยค่ะ
ลูกเขาก็อยู่ทางเนาะ ลูกอยู่บุรีรัมย์ พ่อแม่ก็อยู่ชลบุรีก็สิได้กอดคอกันเขาตะป้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็มีกันสองคนตอนนี้อะค่ะ ก็เยียวยาจิตใจกันและกันไปค่ะ ให้มันแบบผ่านไปได้แต่ละวันเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันและกัน
เมื่อย <laughs> เอาจังใดชีวิตเฮานี่ล่ะ ฮะ
<laughs> คุณคิดมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> ตอนนี้ อยากไปรับลูกก็ โอ้ยไม่รู้จะไปได้ไม่ได้ยังไงก็ยังไม่ทราบเลยค่ะ เปิดเทอมยังไม่เปิดเทอมก็ <laughs> ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนที่ชัวร์ได้เลยค่ะ ก็
มันเมื่อยเด้ชีวิตจริงสิ
<laughs> แต่จริงๆก็นะคะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะ จังหวัด เอ้ย นะ จังหวะชีวิตตอนนี้นะคะ ก็อยู่กันไปก่อนตา
<laughs> ชีวิตจาก
<laughs>
ที่เคยมีลูก เคยให้หยอกเคยล่อเคย <laughs> เคยดูเคยด่ากันเล่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเจอลูกนี่สองเดือนแล้วบ่พ่อหน้าลูก นะ แต่คิดฮอดนะ
ใจใจแป้วๆค่ะ จริงๆมาป่ามาอะไรก็มาด้วยกันนะคะ
อืม
สี่คนพ่อแม่ลูกไม่เคยห่างกันค่ะ นอกจากคนโตเขาจะไปโรงเรียนประมาณนี้ค่ะ คนเล็กก็อึดมาก เข้าป่าแดดร้อนขนาดไหนก็นั่งรอให้ทำคลิปได้ค่ะ ทั้งวันค่ะ เขาจะเป็นเด็กที่รู้เรื่องทั้งสองคนค่ะ แบบ
อืมกับบ่ <laughs> จังว่าแหละพี่น้องมันคล้ายๆขาดอย่างว่าเวขาด แบบ สะกิดสะกิดเจ้านั่นแหละมันขาดไปดังอย่างใดอย่างหนึ่งนะพี่น้องเนาะมัน ชีวิตเนาะ บ่อยากสิเว้าเลยช่วงนี้ จังใดล่ะไปที่นี่ ชีวิต
<laughs> จะไปยังไงใช่ไหม
มันมา อืม
อืม มืดไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้จะไปทิศทางไหนดีเนาะ <laughs> ก็อยู่กันอย่างนี้แหละ
แม่นบ่
เนาะ
<laughs> มันเมื่อยใจเด้
อดทนไว้ก่อน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะเจอแต่ครอบครัวอีสานบ่เจ้าหรอกค่ะ ก็เป็นกันแทบจะทุกท่านเลยค่ะ ในช่วงเวลาตอนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ฮ่า
สิสู้ไปอีกโดนบ่ได้ ฮะ
ก็สู้สู้สู้ สู้สู้ค่ะ
ฮะสู้ก็สู้เนาะ อีกจักเฮือกอีกจักตั้งนึงเนาะ เนาะล่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
จังซี่อ่ะพี่น้องอีกบทหนึ่งของชีวิตที่เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้นะเฮาก็ต้องอยู่จังซี่ อีแม้แต่อีสานบ่เจ้าก็ยังต้องเข้าตะปงตะปาจังซี่นะหม่อง คนหลายๆก็สิหลีกเลี่ยงบ่ไปนะครับเพื่อ ตัวเจ้าของเพื่อครอบครัวเพื่อคนรอบข้างนำนะครับ เมื่อย เมื่อยทุกคนหลายอีสานพระเจ้าก็รู้ว่ามันเมื่อย นะเพราะว่า มีบ่มีอย่างที่สิสู้กำลังใจดอกพี่น้องนะ เอากำลังใจเป็นที่ตั้ง
เติมพลังบวกให้กันนะคะ พลังแรงใจดีๆให้กันและกันค่ะ
ผู้ใดท้ออีกคนนึงก็เติม อีกคนนึงท้ออีกเขาก็ไปเติมให้เขาก็เท่านั้นนะพี่น้องนะช่วงนี้นะครับขอให้ผ่านไปด้วยดีทุกคนเท่านั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ใช่ค่ะ
สิเติมให้ผู้เฒ่าบ่ฮะ
เติมค่ะ เติมยังไงป๊าป๊า
จากแล้วเติมที่ล่ะ
เติมให้เต็ม
เออ
เติมให้ล้น
เออ <laughs> สารพระเจ้าก็ขอเติมเต็มอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนนะพี่น้องเด้อก็ อืมจังใดอ่ะนะมันเว้าออกเว้าบ่ออกนะ มัน <laughs> มันอึดอัดใจมันโอ้ย <laughs> เอาจังซี่ พี่น้องเติมเต็มให้อีสานพระเจ้าอีสานพระเจ้ากับสิเติมเต็มให้พี่น้องนะครับเอาแลกเปลี่ยนกำลังใจซึ่งกันและกันเอานะครับช่วงนี้แม่นบ่ล่ะ
สู้ๆกันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ครอบครัวหรือว่า เอฟ ซี อีสานบ่เจ้าก็คือพี่น้องนะคะที่ร่วม <laughs> กันมายาวนานก็นั่นแหละค่ะ ก็เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่นั่นแหละค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นห่วงทุกๆท่านค่ะ นั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
อีสานบ่เจ้าสัญญาว่าสิเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างพี่น้องตลอดไปแล้วก็อยู่เคียงข้างทุกๆคนรวมถึงอีหล่านำเนาะหล่าเนาะ
ค่ะ
กำลังใจกันเนาะและกันเนาะเฮาเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกทุกท่านสัญญาได้ไหมคะ ว่าจะคอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้าง ครอบครัวอีสานบ่เจ้านะคะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขหรือว่าจะมีกำลังใจหรือไม่มีกำลังใจ สัญญาได้ไหมคะ ว่าจะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดสัญญานะคะ
เกี่ยวก้อยบ่
เกี่ยวก้อยกันค่ะทางนี้อ่า สัญญา
<laughs> เนาะครับเนาะ <laughs> ขอให้สุขคนอยู่ดีมีแหงผ่านพ้นไปด้วยดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ